สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทำการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นณจุดขายโดยสามารถดูวิธีการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า หก สี่ หนึ่ง ถึง สี่สี่ หมายเลขสี่ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกท่านโปรดตรวจผลการออกรางวัลอย่างละเอียดโดยสามารถตรวจผลรางวัลผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติหมายเลข หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ และเว็บไซต์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ หมายเลขห้า เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าไปแล้วนะคะต่อไปจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไป หมายเลขหก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพที่ส่งจดหมายหลอกลวงหรือแอบอ้างผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียว่าสามารถให้ตัวเลขที่ถูกรางวัลได้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ คอลเซ็นเตอร์